มาเดี๋ยววันนี้เรามาแกะกล่องพัสดุอีกแล้ว สั่งอะไรมาก็ไม่รู้ลืม <laughs> ขออนุญาตเปิดนิดนึงง่ายๆเลย การแกะกล่องพัสดุก็แนะนำนะครับว่า ให้ถ่ายวิดีโอไว้ด้วยนะ <laughs> จะได้เคลมได้อะไรเนี่ยกล่องโอ้เป็นเครื่องชั่งนะครับยี่ห้อนี้แหละผมสั่งมา2ชุด ได้4กล่องเลยนะได้4ชิ้นใช่ไหมอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวมาแกะดูสิ แกะไงตรงนี้โอเค โอ้ จะสวยงามอันนี้เป็นห่วง โอเคใช่ไหมไม่รู้อันนี้ไว้แขวนของ ชั่งได้สูงสุดเท่าไหร่10กิโลเหรอ ใช่ไหม น่าจะ10กิโลนะสมมติว่าเรามีของเราจะชั่งเราก็ เอาของแขวนที่ตะขอนี่นะครับ หนักกี่กิโลก็อ๋อประมาณนี้นะ จริงหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวทดสอบนะ เจ้านายให้ข้าวเหนียวมา น้ำหนักเขาเขียนไว้เท่าไหร่ไม่รู้นะ ไม่บอก เป็นของขวัญนะครับที่เจ้านายแจกเป็นข้าวเหนียวเนาะ ลองทดสอบ <laughs> น้ำหนักเท่าไหร่ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง โอ้ กิโลหนึ่งนะครับน้ำหนักกิโลหนึ่งข้าวเหนียวถุงนี้นะ ยี่ห้อนี้แหละนะครับที่เจ้านายก็แจกผมนะครับ หนักกิโลหนึ่งนะครับ แต่ในถุงในห่อเขาบอกไหมเนี่ยไม่มีบอกนะ ก็ถือว่าตรงนะครับ เนี่ยผมจะให้ดู แผนกล้องมันมานะครับ น่าจะเห็นอยู่ไหม ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่า <laughs> น่าจะเห็นอยู่นะครับไม่รู้เห็นหรือเปล่านะครับ ข้าวเหนียวถุงนี้หนัก1กิโลรวม ไอ้บรรจุภัณฑ์ด้วยนะ1กิโล1กิโลนิดๆนะครับ ก็ถือว่า ใช้ได้นะครับ ส่งของตาม ออเดอร์ที่เราสั่งจริงนะครับคือ เป็นโปรเนาะสั่ง1ชิ้นเนี่ยเขาจะแถมอีก1ชิ้นเท่ากับ2ชิ้นผมก็เลยสั่งไป2ชุด2ชุดก็ได้4ชิ้นนะครับ อันนี้เป็นอะไรตัวปรับเหรอ อ๋อถ้าเกิดว่าเราใช้ไปใช้ไปแล้วเข็มเขาอ่อนเราก็สามารถปรับได้ ตรงจุดนี้นะเนี่ย หมุนได้นะครับ นะครับโอเค สี่อันนี้ <laughs> ไม่รู้จะใช้ได้กี่ปีนะ น่าจะหลายปีอยู่นะ ชั่ง ที่กล่องเขาบอกว่าชั่งได้สูงสุด 10 กิโลตรงจุดนี้ เนี่ยตรงนี้เขียนว่า 10 กิโล kg นะโอเค นี่ก็เป็นการแกะกล่องพัสดุง่ายๆของผมนะครับ คลิปหนึ่งนะครับไม่มีอะไรจะถ่ายก็มาถ่ายเนี่ยแกะกล่องพัสดุเครื่องชั่งนี่ครับ ยี่ห้อนี้นะ เราไปหาในเน็ตดูนะครับ มีอยู่นะครับมีขายอยู่นะครับแล้วเขาก็ส่ง ตามที่เราสั่งส่งจริงพูดง่ายส่งจริงไม่ตัวไม่หลอกกันเลยครับมีอะไรมันข้างๆก็ไม่ได้ดูเลย วิธีการใช้มั้ง น่าจะบอกประเทศผลิตอะไรเงี้ยมั้ง โอเคนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปนะครับการ แกะกล่องพัสดุของผมนะครับสำหรับเพื่อนท่านไหนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ผมด้วยนะครับสำหรับเพื่อนที่เข้ามาชมใหม่ก็ฝากกดติดตามไว้นะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปตรงไหมนี่ เดี๋ยวดูสิ ไม่ตรงเลยไหม เราหมุนตรงนี้เนี่ยไม่ให้เข็มดำๆอยู่ตรงจุดแดงๆ นะ <laughs> พอเราชั่ง ดึงของหนักก็จะหนักแบบนี้ประมาณนี้นะจะขอตรงนี้ เนี่ย แบบนี้ เอาของแขวนแล้วก็แบบนี้แบบนี้แบบนี้นะ ก็ยังอยู่จุดสีแดงอยู่โอเคขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปเดี๋ยวคลิปนี้ผมขอตัวนะครับ ไปทดสอบของจริงก่อนกับเครื่องชั่งเป็นเครื่องชั่งอเนกประสงค์นะง่ายๆเนาะ ขนาดพกพาเลยนะแบบนี้ ไป